นี่คือก้อนหินลึกลับที่สูงกว่า ห้า เมตร ตั้งอยู่กลางทุ่งหญ้าในรัฐจอร์เจีย มันมีชื่อว่า Georgia Guidestones หรือที่คนเรียกว่า American Stonehenge สร้างขึ้นมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โดยคนลึกลับที่ใช้ชื่อปลอมว่า อาร์ ซี Christian บนหินมีข้อความ สิบ ข้อที่เขียนด้วย แปด ภาษา มันบอกถึงแนวทางการใช้ชีวิตของมนุษยชาติ แต่ข้อความเหล่านี้กลับสร้างความขัดแย้งมาตลอด สี่สิบ ปี ข้อแรกบอกให้รักษาประชากรโลกไว้ไม่เกิน ห้าร้อย ล้านคน นั่นหมายความว่าต้องลดคนลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์หลายคนโกรธมาก เรียกว่าเป็นแผนการชั่วร้าย บางคนว่าเป็นการบูชาซาตาน มีคนพยายามทำลายหินหลายครั้ง มีการระเบิด มีการขีดเขียนใส่ จนกระทั่งวันที่ หก กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง มีคนมาวางระเบิดทำลายหินก้อนหนึ่ง เจ้าหน้าที่ตัดสินใจรื้อถอนส่วนที่เหลือทิ้งทั้งหมด เพราะกลัวอันตราย วันนี้ที่นั่นเหลือแค่พื้นที่ว่างเปล่า หินลึกลับที่ตั้งอยู่มา สี่สิบสอง ปีหายไปแล้ว แล้วคุณว่าไง Georgia Guidestones คือแนวทางที่ดีสำหรับอนาคต หรือเป็นสิ่งอันตรายที่ควรทำลาย